4วันเกิดความจนลุมเล้า ถึงเวลาหยุดความจนต้อนรับความรวยได้เลย ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ อุ้มบุญ แชนแนลจะมากล่าวในหัวข้อ 4 วันเกิดความจนลุมเร้า ถึงเวลาหยุดความจนต้อนรับความรวยได้เลย ดวงมหาเฮง เหมือนได้ตื่นจากฝันแล้วเปิดไฟให้ชีวิตสว่างเจิดจ้า 4 วันเกิดดวงชะตาพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หลายปีที่ผ่านมาความจนลุมเล้า ชีวิตเหน็ดเหนื่อย มีแต่ความลำบาก หาเช้ากินค่ำไม่มีบ้าน ไม่มีรถ เงินทองจะเก็บก็ไม่มี แต่ถึงเวลาที่จะหลุดพ้น จากความลำบากทั้งหลายทั้งปวงด้วยอิทธิพลจากดวงดาว ส่งเสริมให้ชีวิตมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงบุญเก่า ช่วยหนุนเทวดาประจำวันเกิดชี้ทางให้รวย จากนี้จะไม่รู้จักความจนอีกต่อไป เตรียมพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเปิดทาง ให้แสงสว่างอันเจิดจ้า ส่งเข้ามาในชีวิตได้เลย เมื่อหมอปลายพลายกระซิบ ลูกรักของท่านยม ได้เห็นนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น ถึงกับฉีกปากยิ้มว่าสี่วันเกิดจะเจอเรื่องมหัศจรรย์เข้ามา ยินดีกับสี่วันเกิด กำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรม เทวดาจะนำทางให้รวย และหมอปลาย พายกระซิบยังได้กล่าวไว้อีกว่า ท่านยมได้บอกไว้ว่าสี่วันเกิดนี้คือลูกรักของเทวดา ถึงแม้จะเกิดมามีแต่ความลำบากทุกข์ยากแสนเข็ญสักแค่ไหน แต่เมื่อถึงเวลาบุญเก่าจะหนุนนำชีวิต เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี อีกไม่นาน สี่วันเกิดนี้ก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ความยากลำบาก ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องการงาน ปัญหาเรื่องสุขภาพ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะได้รับการแก้ไข จะมีสุขภาพที่ดี มีเงินและทองหลั่งไหลเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าสี่วันเกิดนี้จะทำอะไรเพียงเล็กน้อย ก็จะได้กลับคืนมา อย่างมหาศาล รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงก็จะหายดังปลิดทิ้ง เหมือนได้รับปาฏิหาริย์บางอย่าง จนคาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้ รวมไปถึงความรวยจะมาในชั่วข้ามคืนด้วยการถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จะมีโชคเข้ามาแบบกระทันหัน ไม่ว่าสีวันเกิดนี้ จะปิดหูปิดตา จะหลับตาซื้อรางวัลที่หนึ่ง ก็เข้ามาอยู่ดี เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาคอยหนุนนำปกปักรักษา ให้สีวันเกิดนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างไม่คาดคิด และหมอลักษณ์ยังฟันธงว่าสีวันเกิดนี้ จะได้รับพลังงานจากดวงดาว ที่จะส่งเสริมพลังงานดี ส่งเสริมในเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ รวมไปถึงในเรื่องของความรัก ครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมดังปรารถนา มีเงินและทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหัศจรรย์ รวมไปถึง หมอช้างก็ยังได้ confirm เมื่อได้เปิดตำราโหราศาสตร์ ดวงดาวโคจรได้ทุกทิศทุกทาง การโคจรของดวงดาวในครั้งนี้ได้ส่งเสริมทำให้สีวันเกิดนี้มีพลังงานที่ดีจากดวงดาวและดวงอาทิตย์ จะส่งเสริมให้สีวันเกิดนี้มีอำนาจและวาสนา มีเกียรติยศมีศักดิ์มีสีที่สูงส่ง มีความมั่นใจ และมีฐานะในทางสังคม เมื่อดาวพฤหัสบดีได้โคจรร่วมด้วยดาวพฤหัสบดี เป็นดาวแห่งความโชคดี จะส่งเสริมทำให้สีวันเกิดนี้มีโชค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ทุกสิ่งทุกอย่าง จะได้รับความดีความงามรวมไปถึงการโชคดี เรื่องการเสี่ยงโชค จะได้รับความโชคดีนี้ไปเต็มๆ โชคลาภลอยจะเข้ามารัวๆ สามารถพลิกชีวิตได้เลย รวมไปถึงการโคจรของดาวราหู ดาวแห่งความลึกลับ การเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่ไม่คาดฝัน เตรียมตัวรับสิ่งที่ดีงามแบบไม่คาดฝันได้เลย ชีวิตเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี จะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต นับจากนี้บางคนอาจจะคิดว่า นี่เป็นแค่คำทำนาย แต่รู้หรือไม่ว่า ด้วยความเชื่อและแรงศรัทธา สามารถทำให้คำทำนายทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้เป็นจริงได้ 4 วันเกิดนี้จะมีวันไหนบ้าง ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี 100% สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร เตรียมตัวพบกับช่วงเวลา แห่งการเติบโตและการพัฒนาตัวเอง ที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จด้วยไหวพริบที่เป็นเลิศ การเรียนรู้ ที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และยอมรับความไม่แน่นอนคือโอกาส ในการเรียนรู้ และเติบโตขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากคนที่เกิดในวันอังคาร เป็นคนที่สู้งาน งานหนักก็เอา งานเบาก็สู้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ ยิ่งถ้าเป็นงานที่ท้าทายกับความสามารถของตัวเอง ยิ่งชอบ เพราะรู้สึกว่า อยากทำให้ได้ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีนิสัยเปิดเผย ชอบความอิสระ เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย และจะไม่ชอบถูกบังคับ หรือถูกออกคำสั่ง ในการทำงานสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร จะมีความเติบโตในสายงานอาชีพ เป็นเจ้าคนนายคนอาชีพที่มีความท้าทาย เช่น ทหาร ตำรวจ จะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงส่ง สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร การงาน มีโอกาสได้รับผิดชอบงานที่สำคัญขององค์กร เพราะผู้ใหญ่มองเห็นความสำคัญและความสามารถ การเงินจะราบรื่นดี เพราะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนี้ จะมีดาวศุกร์ส่งเสริม ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ทำให้มีโอกาสสร้างรายได้จากความสามารถของตัวเอง และคนที่เกิดในวันอังคารนี้ จะมีแนวโน้มได้รับโอกาสที่ดี โอกาสใหม่ๆในการทำงาน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับราชการ รวมไปถึง ธุรกิจส่วนตัว คนที่เกิดในวันอังคารนี้ จะมีโชคมีลาภ หรือได้รับมรดกตกทอด เป็นที่ดินหรือบ้าน หรือว่าเงินพิเศษจากแหล่งที่มาโดยไม่คาดคิด สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนี้ ดาวศุกร์ส่งเสริมให้มีพลังและแรงผลักดันในตัวเอง ให้มากยิ่งขึ้นจากการวางแผนการเงินที่ดี ก็สามารถสร้างความมั่นคงและความร่ำรวยได้ และเป็นจังหวะที่เหมาะสมกับการวางแผนเก็บเงินลงทุน บริหารรายรับรายจ่ายให้ดี สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารจะมีโอกาสร่ำรวยและมั่นคงในชีวิต และมั่งคั่งในเรื่องของการงานและการเงิน ปัจจัยไม่ว่าจะเป็นดวงดาวที่ส่ง เสริมโอกาสในหน้าที่และการงาน นั่นก็เพราะว่าตัวของท่านนั้นยังมีความภาคเพียร การวางแผนรายรับรายจ่ายที่ดี การมีวินัยในการใช้จ่าย และเป็นคนที่มีวาสนา มีบุญ และเป็นคนที่มีดวงชะตาเทวดาอุปถัมภ์ จึงจะทำให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ บุญเก่าจะหนุนดวงชะตา ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ตกอับไม่ได้ ชีวิตจะหลุดพ้นจากความทุกข์ ความยากลำบากทั้งหลายทั้งปวง ได้ทุกครั้ง สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ ทำบุญให้มากเพื่อต่อดวงชะตาบุญเก่าแล้วชีวิตจะสบายไปตลอดชีวิต คนที่เกิดในวันเสาร์ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย เป็นคนที่มีบุญมีวาสนาชะตา พื้นฐานของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น มีจิตใจที่สูงส่งซื่อสัตย์ เมื่อได้พูดแล้วต้องทำให้ได้ และมีทรัพย์สินสมบัติติดตัวมาตั้งแต่เกิด สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์มีบุญมีวาสนา บารมีสูงส่ง เป็นคนที่มีศักดิ์มีสี และเหล่าเทพเทวดาอยากจะให้โชคลาภ และโชคดีมากที่สุด เพราะเป็นคนที่มีดวงชะตาวาสนาในอดีตชาตินั้น เป็นคนที่ชอบทำบุญ ใจกุศล และ ตกมาในชาตินี้ ตัวของท่านนั้นก็จะมีจิต ที่เป็นบุญเป็นกุศล จะทำการงานสิ่งใด ก็มีแต่เพื่อนร่วมงานและผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนให้ตัวเอง หรือตัวท่านนั้นประสบความสำเร็จ คนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนที่มีอำนาจและวาสนา เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน ส่วนคนตกทุกข์ได้ยาก ตนก็มักจะช่วยเหลือ คนที่ได้กว่าตนเองอยู่เสมอ ที่เกิดในวันเสาร์ต่อให้ชีวิตไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย ก็จะมีแต่คนคอยช่วยเหลือและอุปถัมภ์ค้ำจุน เพราะเป็นคนที่เกิดในวันเสาร์นี้ มีแต่ทำดีไม่เคยคิดร้ายกับใครทั้งนั้น ก็เป็นคุณงามความดีของคนที่เกิดในวันเสาร์ ในชีวิตการทำงานสร้างฐานะคนที่เกิดในวันเสาร์คือว่าเป็นคนที่โชคดีมากกว่าคนอื่นๆ เพราะจะได้รับโอกาสที่ดี คือหน้าที่และตำแหน่ง งานใหญ่งานโต เป็นเจ้าคนนายคน มีอิทธิพล จากดวงดาวกำลังจะส่งผลให้คนที่เกิด ในวันเสาร์นั้นเจริญรุ่งเรือง ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้พบกับโอกาสใหม่ๆที่จะนำพาให้ชีวิตไปสู่ความมั่นคงและความมั่งคั่ง ความสุขในอดีตที่ผ่านมา คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง แบบฉับพลันราวกับพายุโหมกระหน่ำ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นอกเหนือการควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการทำงานหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว ที่อาจมีปัญหาอย่างกระทันหัน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ได้นำพาซึ่งปัญหาและความผิดหวังครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี รู้สึกเหมือนทุกอย่างจะพังทลายลง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในด้านของความรัก เจ้าชะตา อาจเคยเผชิญ กับการเลิกลาหรือการเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์แบบกระทันหัน ซึ่งอาจเกิดจากเจ้าชะตานั้นให้ความสัมพันธ์กับเหตุผล และความถูกต้อง จน มากเกินไป จนละเลยความรู้สึกของอีกฝ่าย ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่สูง จึงเลือกที่จะเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงอย่างตรงไปตรงมา หรืออาจจะต่อต้านกับการเปลี่ยนแปลงนั้น ด้วยการใช้เหตุผลและความคิดของตัวเองเป็นหลัก แม้ว่าในอดีตนั้นจะมีความฝันและความหวังที่สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความสำเร็จ แต่เนื่องจาก ดาวพฤหัสบดี คอยหนุนนำจึงทำให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น เปลี่ยนแปลงไป ได้รับโอกาสใหม่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุน ให้กับตัวของท่าน คอยหยิบยื่นโอกาสที่ดีและงานที่ใหญ่โต มีโชคเข้ามามีโชคเข้าข้าง ไม่ว่าท่านจะหยิบจับสิ่งใด หรือซื้อรางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี ก็เพราะว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง ต่อมาสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ถือว่าเป็นวันแห่ง ดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังงานแห่งความมั่นคง และความเป็นผู้นำ บนความเชื่อในทางด้านโหราศาสตร์ มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณที่บอกว่าเอาไว้ว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะมีโอกาสประสบความสำเร็จทางด้านต่างๆและมักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนในสังคม การมีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีพลังงานในการตัดสินใจ ถือเป็นจุดเด่นของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ โดยที่มี ดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าของวันเกิดจึงมักจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่และการงาน เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้นำคือ การทำธุรกิจขนาดใหญ่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้จะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายก็ตามแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ด้วยความสามารถของตนเองและความมุ่งมั่นของตัวเองนั่นเอง ซึ่งคนวันอาทิตย์นี้ จะมีดาวอาทิตย์คอยหนุนนำเป็นหลัก คนที่เกิดในวันอาทิตย์มักจะเติบโตในถิ่นฐาน อันมักจะแสวงหาความก้าวหน้าในสายอาชีพ เป็นคนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนในชีวิต ชอบความท้าทายสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ จะประสบความสำเร็จด้วยการทำธุรกิจของตัวเอง ให้มีความก้าวหน้าและร่ำรวยได้ เหตุผลที่จะทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น จะร่ำรวยในปีนี้ก็คือ การได้รับสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจในองค์กรทำให้มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานเป็น อย่างสูง คนที่เกิดในวันอาทิตย์มีความสำเร็จ ทางด้านธุรกิจระดับใหญ่ หรือเกี่ยวกับการก่อสร้างโลจิสติกส์ และพลังงาน และจะได้รับผลตอบแทนอย่างมหาศาล และการจัดการทรัพย์สินอย่างมีประสิทธิภาพ ปีนี้เป็นปีที่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น จะจัดการทรัพย์สินอย่างประสบความสำเร็จสูงสุดอย่างชัดเจน การขยายที่ดินหรือทรัพย์สินที่สร้างผลกำไร ความพยายามที่เป็นผลของความสำเร็จและความมุ่งมั่นในปีนี้ จะได้รับผลตอบแทนอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ไม่ว่าจะลงทุนอะไร ก็จะได้รับผลตอบแทนอันมากมาย จะมีผลกำไรอย่างมหาศาล เดินทางเพื่อธุรกิจ ไปต่างประเทศ พบปะเจรจาใดๆก็จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย ที่สำคัญที่สุดที่จะนำพาความสำเร็จมาให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ขอให้ตัวเองหรือตัวของท่านนั้น หมั่นทำบุญทำทานที่เกี่ยวกับแสงสว่าง อย่างเช่นถวายหลอดไฟให้วัดวาอาราม เพื่อจะเพิ่มและผลักดันให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองไปตามนานเท่านาน ทั้ง4วันเกิดนี้จะมีความร่ำรวยและมีความมั่นคงมั่งคั่ง ทางด้านของการเงินและการงาน อาจจะเกิดขึ้นหลากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นดวงดาวที่จะส่งเสริมโอกาสในด้านการหน้าที่การงานและการเงิน ในเรื่องของโชคลาภก็ตาม หรือความสามารถเฉพาะตัว ถึงอย่างไรก็ตาม4วันเกิดนี้ควรระลึกอยู่ในใจเสมอว่า ความสำเร็จทางด้านการเงิน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงดาวแค่เพียงอย่างเดียว แต่ยังจะต้องพึ่งพาความขยันและหมั่นเพียร การวางแผนที่ดีมีวินัยในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้จ่ายการใช้ชีวิตร่วมด้วย แต่การมีดวงที่ดีและมีโชคเข้ามา มีโชคที่ดีนั้น จะสามารถให้ชีวิตมีแรงขับเคลื่อน ให้เราประสบความสำเร็จได้ไว และมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนี้ ถ้าหากท่านใด ที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบ จงแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณะทุกคน ทุกทิศทางได้รับรู้ และได้รับฟัง ด้วยกันเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อให้บุญกุศลเหล่านั้นกลับคืนมา และดลบันดาลให้ทุกๆท่าน ที่แชร์คลิปนี้นั้นพบเจอแต่ความเจริญและความรุ่งเรือง เงินทองไหลนองทองไหลมา ไม่ขาดสายร่ำรวยเป็นเศรษฐีโรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้มาเบียดเบียน ชีวิตหลังจากนี้จะมีความก้าวหน้า มีแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป และตลอดปี สาธุ